สอนชีวิตให้สงบด้วยธรรมะของหลวงพ่อจรัญ จรรยารักษ์ สติปัฏฐานสี่ การเจริญสติ หลักคำสอนนี้ มุ่งเน้นการเจริญสติรู้ทันในกาย เวทนาจิต และธรรม เพื่อให้เกิดการมีสติและรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ท่านเน้นให้ฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน เช่น ขณะเดินนั่งนอน กฎแห่งกรรม หลวงพ่อจรัญสอนเรื่องกรรมที่เน้นให้รู้ว่าทุกสิ่งที่เราทำ มีผลต่อชีวิต ไม่ว่าดีหรือร้าย และการกระทำในอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบันและอนาคต จึงควรทำดี เพราะกรรมดีจะนำพาชีวิตที่ดี อิทธิบาทสี่ ธรรมะของความสำเร็จ หลักธรรมนี้สอนให้เราปฏิบัติด้วยฉันทะ ความพอใจในสิ่งที่ทำ วิริยะ ความพยายาม จิตตะ ความเอาใจใส่ และวิมังสา การพิจารณา ซึ่งเป็นหลักในการประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม พรหมวิหาร สี่ ธรรมะสำหรับการอยู่ร่วมกัน ประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา หลวงพ่อเน้นสอนให้เราใช้พรหมวิหารในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยความเมตตาและกรุณา อริยสัจสี่ เป็นหลักการสอนที่สำคัญในการปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค มงคล สามสิบแปด หลวงพ่อจรัญมักยกตัวอย่างมงคลชีวิตต่างๆ ตามมงคลสูตร สามสิบแปด ประการ เพื่อเป็นหลักการใช้ชีวิตให้มีความสุขและเจริญก้าวหน้า สันติธรรม หลักธรรมนี้สอนให้มองโลกด้วยความสงบและไม่มุ่งหาความวุ่นวาย มุ่งเน้นการดำเนินชีวิตด้วยความสงบในใจและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ปัญญาสาม สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา หลักการพัฒนาปัญญาที่เน้นการฟัง การคิดพิจารณา และการฝึกภาวนาให้เกิดความรู้แจ้งในธรรมะ